ขายบ้านสวนผสมนะครับหลังนี้มีพื้นที่ 5 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวา เป็นบ้านสวนสไตล์บ้านพักตากอากาศนะครับมาพร้อมกับบ้านเป็นบ้านไม้ 2 ชั้นด้านล่างเป็นพื้นโปร่งนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ในพื้นที่มีปลูกผลไม้ไว้แล้วเกือบทุกชนิดนะครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมด้านหลังยังเห็นวิวทุ่งนาแล้วก็วิวภูเขานะครับแปลงนี้ 5 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวารูปร่างที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงสวยๆนะครับเจ้าของนั้นปลูกผลไม้ไว้เกือบทุกอย่างแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของ บ้านนะครับเขาจะมีเห็นวิวนะครับเป็นวิวของบ่อปลานะครับซึ่งบ่อนี้จะเป็นบ่อใหญ่ๆนะฮะปกติแล้วริมบ่อนั้นส่วนใหญ่ถ้าเราขุดบ่ออย่างนี้นะครับตลิ่งมักจะพังนะฮะแต่ที่นี่เขาทำเป็นคอนกรีตนะครับเสริมเอาไว้นะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องตลิ่งพังนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีน้ำสำหรับใช้ในพื้นที่นั้นมีตลอดทั้งปีเลยนะครับจากด้านหน้านะครับด้านหน้าจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับพื้นที่บ้านนะครับแล้วก็พื้นที่ฝั่งด้านขวาคุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านได้อีก1หลังนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเป็นพื้นที่ปลูกใหม่นะฮะด้านหลังก็ต้นไม้อะไรต่างๆยังโตไม่เท่ากับด้านหน้านะครับคุณผู้ชม แต่ว่าทุกต้นนั้นเขาเดินระบบน้ำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับแปลงที่ดินนั้นรูปสวยเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะฮะถนนคอนกรีตก็กว้างขวางนะครับกว้างประมาณ6เมตรนะครับแล้วก็ตัวเจ้าของเขาได้ทำเป็นถนนทางเข้านะครับในแปลงด้วยนะฮะฉะนั้นคุณผู้ชมเอารถเข้าออกได้สะดวกเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับเขาจะปลูกไว้อย่างเช่นพวกมะพร้าวมะยงชิดมะม่วงนะครับแล้วก็ขนุนนะฮะรวมถึงผลไม้อื่นๆนะครับเขาปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมแค่เราเดินลงมาจากตัวบ้านเราก็หาผลไม้ทานได้แล้วนะครับอันนี้เป็นถนนทางเข้านะฮะอันนี้คืออยู่ในตัวที่ดินแล้วนะครับก็แบ่งเป็น2ส่วนส่วนที่ฝั่งซ้ายก็เป็นส่วนบ่อปลานะครับ ยาวไปถึงบ้านเลยนะฮะส่วนฝั่งขวาก็เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับคุณผู้ชมสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้อีกหนึ่งหลังนะครับ ตัวบ่อนะฮะเป็นบ่อใหญ่นะครับความกว้างของบ่อประมาณ12เมตรนะครับยาวเข้ามาประมาณ20เมตรยาวจรดด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวบ้านเลยนะคุณผู้ชม สำหรับบ่อนี้นะครับเขาจะใช้เป็น ตัวบาดาลนะครับเวลาสูบน้ำจากบ่อบาดาลมาก็จะขึ้นมาบ่อพักตรงนี้นะครับแล้วก็มีระบบปั๊มนะฮะ สำหรับรดน้ำสวนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังบ้านนะครับหลังบ้านตรงนี้นะครับก็จะมีพวกผลไม้ต่างๆนะครับเยอะพอสมควรเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีต้นกล้วยนะครับกล้วยก็จะมีหลายต้นนะฮะคุณผู้ชมมีกล้วยทานตลอดทั้งปีเลยนะฮะรวมถึงพวกมะม่วงต่างๆพวกนี้ก็โตหมดแล้วนะครับความสูงของมะม่วงโซนด้านหน้าประมาณ 2-3 เมตรบางต้นก็4เมตรนะครับ แล้วทีนี้ตัวของมะม่วงนะคุณผู้ชม ต้นเขาไม่สูงแต่เขาออกลูกหมดแล้วนะครับ และที่เราเห็นต้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยเป็นต้นมะยงชิดนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับอย่างเช่นต้นมะม่วงเนี่ยนะฮะ อันนี้สูงประมาณแค่2เมตรนะคุณผู้ชมเมตรกว่าๆ2เมตรนะครับ เวลาออกลูกมาเราก็ยืนเด็ดได้เลยนะครับ มะม่วงมีหลากหลายพันธุ์นะฮะมีหลากหลายพันธุ์เลยเลือกทานได้ทั้งปีนะครับหรือจะเก็บขายก็ได้นะฮะ ที่สำคัญของการใช้ชีวิตนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่สุขเท่าไม่มีความสุขเท่ากับเราเดินลงมาจากบ้านแล้วก็มีอาหาร นะครับมีผลไม้ไว้สำหรับทานนะครับตลอดทั้งปีรอบๆบ้านนะฮะอันนี้คือความสุขที่สุดแล้วแหละฮะ ในส่วนของตัวรั้วนะครับถ้าเป็นในโซนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นรั้วสูงนะสูงราวๆประมาณ2เมตรนะครับเป็นรั้วแบบตาข่ายรั้วเหล็กนะครับคุณผู้ชมเลี้ยงสัตว์ได้นะภายในนี้สามารถเลี้ยงพวกเป็ดพวกไก่นะครับหรือเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้หมดเลยนะครับพื้นที่ของเขานั้นกว้างขวางนะครับแล้วก็ล้อมรั้วไว้รั้วรอบขอบชิดนะครับเลี้ยงสัตว์ได้กันสัตว์ด้านนอกด้วยแล้วก็กันน้องหมาน้องแมวของเรานะครับออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ เนี่ยด้านหลังมีชมพู่นะฮะมีอ้อยนะครับมะกรูดมะนาวนะปลูกไว้หมดเลย มะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นต้นชมพู่นะครับคุณผู้ชมอยู่ปลูกไว้ติดกับบ้านเลยนะครับ ชมพู่ก็เป็น ชมพู่ลูกใหญ่นะฮะลูกใหญ่แล้วก็บำรุงหน่อยนะครับ ระบบน้ำของเขาเขาจะเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ แต่ละต้นนะของตัว ต้นผลไม้ต่างๆนั้นจะมีสปริงเกอร์แยกเอาไว้เป็นต้นต่อต้นเลยนะครับคุณผู้ชม ที่นี่นั้นน้ำดีมากๆนะฮะ สำหรับกองฟืนอันนี้เป็นกองฟืนของ ลำไยนะครับเขาจะเอามาเผาถ่านนะมีโรงเผาถ่านอยู่ด้านหลังด้วยนะครับคุณผู้ชม โซนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมหันมาจากด้านหน้านะครับก็จะอยู่โซนด้านขวาจะเป็นแนวยาวนะครับ แนวยาวแล้วก็ ตัวของที่ดินนะครับเขาจะสูงกว่าแปลงของเพื่อนบ้านนะอย่างเช่นแปลงข้างๆเขาจะเป็นแปลงที่นานะครับแต่ที่นี่เขาจะเป็นแปลงแบบถมขึ้นมาแล้วนะครับฉะนั้นโซนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับคุณผู้ชม อันนี้มะยงชิดนะ กว่าเราจะปลูกได้ขนาดนี้นะครับก็ต้องใช้เวลานะครับกว่าต้นเขาจะโตนะแต่ที่นี่คุณผู้ชม เข้ามาอยู่ได้เลยนะครับสำหรับแท้งน้ำอันนี้นะครับเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่นะครับถังละ 2,500 ลิตรนะครับมีทั้งหมด3ถังนะครับก็จะเป็นแท้งน้ำสูงประมาณ10กว่าเมตรนะฮะ โดยที่เขาจะมีบ่อบาดาลนะครับเป็นบ่อบาดาลส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม เวลาที่จะใช้น้ำเขาจะมีระบบปั๊มน้ำนะครับเข้าไปที่บ่อพักนะครับแล้วถึงจะ เดินระบบเข้ามารดน้ำสวนนะครับมีทั้งน้ำใช้ เป็นบาดาลนะครับแล้วก็น้ำประปาแต่ส่วนใหญ่แล้วเจ้าของเขาจะใช้เป็นน้ำบาดาลมากกว่านะครับก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำนะคุณผู้ชม น้ำมีทั้งปีนะฮะ โซนด้านหน้าก็จะมีในผมพาคุณผู้ชมดูคร่าวๆนะครับแค่บางส่วนนะจริงๆแล้วมันกว้างขวางมากเลยนะครับส่วนด้านหน้าก็ประมาณ2ไร่กว่านะครับ2ไร่กว่าส่วนด้านหลังก็ประมาณอีกสัก2ไร่กว่าด้วยกันนะฮะ ตรงนี้เขาจะแยกโซนเอาไว้นะครับโดยจะมีรั้วกั้นนะฮะก็จะมีประตูเหล็กบานนี้อีกบานหนึ่งนะครับเวลาเราเปิดเข้ามานะครับก็จะเข้ามาสู่โซนด้านหลังนะครับด้านขวามือของเราอันนี้เป็นโรงเผาถ่านนะครับก็จะมีเตาเผาถ่าน ขนาดใหญ่นะครับก็เผาถ่านไว้ใช้เผาถ่านไว้ขายนะฮะ ปกติเราจะเห็นไซส์เล็กๆเนาะ อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่เลยนะฮะ นี่ฝั่งซ้ายอันนี้ก็จะเป็นแนวต้นมะนาวนะครับลำไยนะฮะมีชมพู่ด้วยนะครับต้นเงาะก็มีนะ เลยไปจรดด้านหลังนู่นนะครับคุณผู้ชมก็จะมีแนวรั้วของโซนด้านหลังนี่จะต่ำกว่าด้านหน้านะครับโซนด้านหลังก็ประมาณเมตร30เมตร40เซนนะครับ พวกผลไม้เขาก็ดกดกนะฮะคุณผู้ชม มะม่วงที่นี่อร่อยนะคุณผู้ชม อร่อยพอสมควรเลยนะเวลามาเดินเล่นก็ เตรียม น้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับเดินไปก็ทานไปได้ แล้วก็โซนด้านหลังจริงๆตรงนี้เนี่ยมันจะมี บางจุดนะครับที่เป็นแอ่งเขาก็เลยเอาดินมาถมนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เหลือแค่ทยอยเกลี่ยออกไปนะครับให้ดินเสมอกัน แล้วตัวถนนตรงนี้เนี่ยเขาเทเป็นหินคลุกเวลาเราจะเอารถมาด้านหลังนะครับ มาใส่พวกผลไม้ต่างๆนะครับหรือมาดูสวนก็เข้าออกได้สะดวกนะฮะ ระบบน้ำด้านหลังก็มีไว้ครบนะครับไม่ได้แค่เฉพาะด้านหน้านะด้านหลังก็มีไว้ครบเลย เราเดินวนตรงนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวบ้านนะครับ เนี่ยขนุนเนี่ยขนุนก็ต้นเตี้ยๆนะครับต้นไม่ได้สูงมาก เอาสำหรับตัวที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ตำบลมะเขือแจ้นะครับอำเภอบ้านธิ นะครับจังหวัดลำพูนซึ่งเลยจากตัวอำเภอบ้านธิมานิดเดียวนะครับไม่ไกลนะ ผมว่าโซนนี้น่าจะปลูกทุเรียนได้นะ เอาทุเรียนมาปลูกน่าจะดีนะครับ พอมาถึงโซนด้านหลังนะคุณผู้ชมจริงๆตรงนี้ถ้าเราสร้างบ้านอีกหลังนึงก็ได้นะครับเพราะว่าวิวด้านหลังนั้นสวยเลย สำหรับการเดินทางนะครับถ้าหากเราไปจากที่นี่นะครับไปสนามบินเชียงใหม่ก็ประมาณ32กิโลนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับ27กิโล ถนนคนเดินลำพูนก็มีนะครับประมาณ19กิโลนะครับส่วนตัวกลางอำเภอลำพูนเลยก็ประมาณ10กว่าโลนั่นแหละครับ10กว่าโลใกล้ๆนะก็จะมีตัวแมคโครลำพูนนะไว้ให้คุณผู้ชมได้จับจ่ายใช้สอยนะครับซื้ออาหารสดต่างๆนะครับประมาณ14กิโลนะฮะเดินทางไม่ไกลนะครับส่วนโรงพยาบาลต่างๆบิ๊กซีลำพูนนะครับก็10กว่าโลนะครับ หรือใกล้ๆก็จะมีโรงพยาบาลบ้านธินะประมาณ6โลกว่านะครับ ต้นนี้เป็นมะขามเทศนะครับต้นมะขามเทศ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะครับสำหรับตัวบ้านนะคุณผู้ชมผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูเรื่องของโครงสร้างบ้านหรือรูปแบบบ้านซะมากกว่านะครับด้วยความที่เจ้าของเขาอยู่คนเดียวนะผมต้องขอเรียนไว้เลยว่าบ้านนั้นรกพอสมควรนะครับข้าวของเครื่องใช้เต็มไปหมดตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะแต่ไหนๆมาแล้วนะก็อยากจะให้เห็นคุณผู้ชมได้เห็นตัวบ้านซะหน่อยเนาะ ด้วยโครงสร้างหรือสภาพบ้านนะถือว่าเป็นบ้านที่ดีเลยนะครับ อันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องซ่อมไม่ต้องปรับปรุงนะเข้าอยู่ได้เลยแค่ให้เขาเคลียร์ของออกทั้งหมดนะครับก็จะเป็นบ้านโล่งๆสวยๆบ้านพักตากอากาศดีๆได้เลยนะครับ เนี่ยพวกงานไม้ต่างๆวัสดุของใช้ทุกอย่างนั้นถือว่าดีหมดเลยนะคุณผู้ชมแค่ทำความสะอาดก็อยู่ได้แล้วนะเป็นบ้านที่ดีเลยนะฮะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมมองที่ตัวบ้านนะอย่ามองที่ข้าวของเครื่องใช้นะครับ เนี่ยยิ่งโดยเฉพาะวิวนะฮะวิวตรงนี้เป็นระเบียงชั้น2เราอยู่ชั้นล่างก็ชิดกับน้ำเลยนะครับเป็นพื้นที่ทานอาหารริมน้ำก็ได้นะครับจริงๆตรงที่ผมยืนอยู่ระเบียงนี่ใหญ่มากนะครับเราสามารถปรับเป็นห้องทำงานนะครับหรือห้องนอนอีกห้องหนึ่งเลยก็ได้นะคุณผู้ชม พวกพื้นพวกฝ้านั้นก็จะเป็นแบบ งานไม้นะครับสวยๆนะฮะคุณผู้ชม ด้านในก็จะมีตัว โถงใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะมีห้องนอนแยกออกไปนะฮะมีครัวเล็กๆนะครับไว้ให้ด้วยนะคุณผู้ชม ข้างบนก็จะมีประมาณนี้นะเอามองแบบไม่ต้องมองของใช้นะคุณผู้ชม ผมเนี่ยจริงๆอยากจะช่วยเขาเก็บมากเลยแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะรีบไปถ่ายรีบกลับนะฮะ ลักษณะตัวโถงตรงนี้ก็เป็นโถงยาวนะประมาณสัก10 เมตรได้นะครับความกว้างของโถงก็ประมาณ5 เมตรนะฮะ ประมาณ 4-5 เมตรนะครับเป็นโถงแนวยาวนะเราตั้งเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ได้นะครับ อาจจะปรับเป็นห้องนั่งเล่นได้สบายเลย ในส่วนของห้องนอนก็ เพิ่มเตียงได้นะครับอาจจะปรับเป็นเตียง6 ฟุตนะฮะก็ใส่ได้เหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นบานหน้าต่างใหญ่ๆนะเรามองออกไปก็จะเห็นวิวสวนนะครับด้านหน้าเป็นวิวน้ำด้านหลังวิวสวนแล้วก็วิวภูเขา และโซนนี้ดีอย่างนะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาไม่เผาพวก ตอซังข้าวอะไรอย่างเงี้ยพวกฟางอะไรเขาไม่เผาเลยนะผมลองดูแล้วนะฮะ มุมด้านขวาตรงนี้มี เคาน์เตอร์นะครับเราปรับเป็นครัวเล็กๆได้นะแล้วก็มีห้องน้ำ ไว้1ห้องนะครับ ก็อยู่กันแบบครอบครัวเล็กเนาะหรือถ้าอยากจะปรับเป็นห้องนอนเพิ่มเติมนะชั้นล่างก็ขยายได้นะครับหรือชั้นบนตรงนี้เนี่ยตรงระเบียงใหญ่ๆตรงเนี้ยก็ขยายเป็นอีก1ห้องนอนได้ อาจจะกั้นในโซนของด้านในเพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มได้สัก2ห้องนอน แต่ถ้าอยู่กันแบบไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันสัก2คนนะพอเหลือเฟือนะครับ ที่เหลือเราก็ไปใช้ชีวิตจัดสวนดูแลสวนไปนะคุณผู้ชม เนี่ยเราเดินลงบันไดปุ๊บนะก็จะมี ของนะครับพวก ผลไม้ต่างๆนะอยู่ตีนบันไดเลยนะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนบ้านสมัยก่อนนะฮะมีผลไม้แบบรอบๆบ้านเลยนะฮะ ด้านล่างมุมนี้นะคุณผู้ชมผมชอบมากเลย มุมนี้เนี่ยเรา ทำเป็นโต๊ะทานอาหารใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะทำเป็นบาร์บีคิวนะครับ ปิ้งหมูกระทะย่างหมูกระทะนะทานตรงนี้ได้นะครับ สำหรับด้านในนะครับตรงนี้เป็น ห้องครัวนะครับ ห้องครัวแล้วก็เราตั้งโต๊ะทานข้าวได้นะครับโต๊ะตัวใหญ่ๆได้เลย นะฮะมีครัวมีเคาน์เตอร์ครัวครบ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะ คือจะไม่ถ่ายให้ดูก็ไม่ได้นะครับถ่ายให้ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ถือซะว่าตอนมาซื้อนะคุณผู้ชมของทั้งหมดเนี่ยจะเคลียร์ออกให้นะครับ เนี่ยมุมนี้สวยมุมนี้สวยคุณผู้ชม เนี่ยบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะคุณผู้ชม5ไร่2งานกว่าราคานี้คุ้มค่าเลยนะครับสนใจนัดชมก่อนได้นะครับแล้วก็วันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ